นี่พี่น้องเอ้ยสวยๆ นี่ สวยๆโดเฮ้ยลุง เริ่มทยอยโด โอ้ยนี่ครับ ริลื่นดิน นี่ครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่มาชมคลิปช่องอุ๊ชิตับ Channel นะครับวันนี้ก็ จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเก็บ เห็ดฟางครับ ก็ที่จริงแล้ว ฟางตัวนี้ทางเพื่อน รุ่นน้องที่ศรีขอรภูมิเขา อยากได้ฟางและให้ผมอัดไว้ผมก็เลยอัดแล้วเอามาทิ้งไว้หน้าบ้าน แต่ไม่ได้หาอะไรคลุมฝนมันก็ตกเดือนมีนาแล้วก็ฟางมันก็เปียก ก็เลยปล่อยเลยตามเลย ตอนนี้ก็ จากผลพวง ที่ฝน เปียก ชุ่มฉ่ำทำให้ฟางนี่มันเริ่มเรียกว่าเริ่มเน่ากลับกลายเป็นว่าเห็ดฟางก็งอกครับตอนนี้เมื่อวานก็เก็บไป ชุดใหญ่แล้วเพิ่งมาเห็นเมื่อวานครับในส่วนที่มันเหี่ยวก็เยอะ ส่วนวันนี้ก็เจออยู่ครับเดี๋ยวมาดูครับ กำลังพุ่มๆสวยๆเลยพี่น้อง โอ้ ลุงเยะ ลุงเยะทำอะไรเนาะลุงเยะนั่นน่ะ ผู้บ่าวโสด <laughs> ลุงเยะดิ เก็บเห็ดฟางครับนี่พี่น้องนี่ครับ โอ้ยนี่ครับอุ้ยนี่กำลัง ตูมๆใหม่นี่พี่น้องนี่ เพราะว่าพวกนี้เวลามันจะงอกมันก็จะงอกเป็นชุดอย่างนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ไงเริ่ม โดเฮ้ยลุง เริ่มทยอยโด โอ้ยนี่ครับ นี่อันนี้เป็นเห็ดฟางธรรมชาตินะพี่น้อง นี่ พวกนี้ นี่ กำลังตุมๆมา ธรรมชาติเลยลุง วันนี้ตุมๆมาไว้เก็บวันหลังนี่ครับ พวกตุมๆนี่ครับพี่น้อง ริลื่นดิน นี่ครับพี่น้อง นี่ตุมๆเอา นี่ครับเอาไปตำ แต่เมื่อเราพลิงลุงกับพลิงโมแต่จะอื้อ
ซับซ้อนติดเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยสวยๆ นี่ สวยๆงามๆนี่ก็เชื้อมันนะครับเชื้อมันก็ ใส่ไว้เหมือนเดิมเดี๋ยวมันก็งอกอีก พี่น้องสวยๆงามๆ เห็ดฟางออร์แกนิค <laughs> นี่ครับ เอ้ยตำน้ำพริกกับไอ ใส่นี่นะประเหาะแซ่บนัวเลย โอ้ยเสียดายวันก่อนไม่ได้มาเจอไงลุงมันอันนี้ไป หลายกองเลยอ่ะมัน นี่ครับพี่น้อง ก็ที่จริงแล้วถ้าใครมีไร่มีนาก็ มา อัดฟางแล้วมาทิ้งไว้อย่างนี้ครับเดี๋ยวก็ได้กินครับเห็ดฟาง เดี๋ยวก็เริ่ม แทงหนอ ออกมาให้เห็นนี่ครับชุดนี้โอ้เสียดายเสียดายมากพี่น้องไม่เจอนี่ครับแห้งหมดเลย นี่อย่างเยอะเลยครับนี่ตรงนี้นี่ โอ้ยไปหมดแล้วพี่น้องชุดนี้ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันก็จะออกไปเรื่อยๆครับ โอ้ ผู้บ่าวมาเก็บเห็ดฟางครับ พี่ไม้แล้วก็ น้องสตาร์ ไหนเห็ดฟางเห็ดฟางอยู่ไหน ไหนเห็ดฟางเก็บเห็ดฟางเก็บ พี่ไม้น้องสตาร์
บ้า
ว้านี่เห็ดฟาง <laughs> นี่ครับ เพิ่งไปรับมาจากโรงเรียนมาตั้งกี้ครับ ฮะ บอกเก็บไว้แล้วนี่ พี่ไม้เก็บ ถือดีๆ ถือไว้ หมดแล้วมั้ง เดี๋ยวมันก็งอกอีก เฮ้ยอย่าไปเหยียบไปเหยียบไปเหยียบเดี๋ยวมันไปโดนพวก ตัวเล็กมันอ่ะ ไปเดินไป นู่น เอาเดินไปเดินไป เดินไป <laughs> เดินไปนู่นนู่นบ้านอยู่นู่น นู่นเดินหาย่าไป เดินไปเอาเห็ดฟางไปให้ย่า ย่า ครับไปแล้ว <laughs> มีแต่ตัวดื้อๆเลย <laughs> โอ้ ใส่รองเท้ายังไงให้หลุด <laughs> ใส่รองเท้าไหมใส่ไหมเร็ว ใส่ ไปเอาไปให้ย่าไปเห็ดฟางเอาไว้ตำน้ำพริก แซ่บๆนี่ครับ
มีอีกยังไม่เอาไป
<laughs> นี่ก็เป็นธุรกิจเล็กๆของอุชิตับครับพ่อแม่พี่น้อง ทำเสาปูนเสาตีนช้างแล้วก็เสาปูนสิทธิบัตรเสาที่ สามารถเดินระบบไฟฟ้าได้ในเสาในตัวเสาครับไปเดินไปลูกเดินไป ไป ไปแล้ว ไหนไปดูดิไปดูย่าได้เห็ดฟาง พี่ไม้ก็เอาไปให้คุณย่าแล้วครับ โอ้ ใครมาแล้ว <laughs> เดินแล้ว เร็ว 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 กลัวรถ ระวังล้ม ระวังล้ม <laughs> โอ้ ระวังล้ม พูดยังไม่ถึง 2 วิเลย ล้มซะแล้ว โอ้ นี่ครับ นี่ก็คุณป้ามารับลูกชายน้องไม้ นี่ครับ <laughs> น้องสตาร์ โอเคครับผม เดี๋ยวอุ๊ชิตับขอลาไปก่อน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมกดติดตามให้อุ๊ชิตับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกันเนาะ ได้มีเรื่องราวอะไรหลายอย่างที่จะมาลงช่อง YouTube อุ๊ชิตับ Channel ให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมกัน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม